ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมการ์ตูนเสือชมพูตัวนี้ถึงดังไปทั่วโลกทั้งที่มันแทบไม่พูดเลยสักคำ จริงๆแล้ว Pink Panther ไม่ได้เริ่มจากการ์ตูนนะ แต่เริ่มจากโลโก้หนัง ปี 1963 มีหนังชื่อ The Pink Panther เป็นหนังนักสืบเกี่ยวกับเพชรสีชมพู และทีมงานก็วาดเจ้าเสือชมพูตัวนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ทำ intro เฉยๆ แต่พอหนังออกฉายคนดันชอบเสือชมพูมากกว่าเนื้อเรื่องอีก ผู้กำกับเลยสั่งให้ทีมแอนิเมชันทำเป็นตอนสั้นของตัวเองแบบไม่มีบทพูดให้ใช้สีหน้าท่าทางล้วนๆ ปี 1964 การ์ตูน Pink Panther ตอนแรกก็ออกฉายและดังถล่มทลาย จังหวะเดินเชิดๆกับเพลง ที่ทุกคนคุ้นหูแต่งโดยเฮนรี่แมนซินีกลายเป็นเพลงประจำตัวที่ได้ยินปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็น Pink Panther ถึงแทบไม่พูดแต่ด้วยความกวนท่าทางเว่อร์ๆและมุกเงียบๆของมันทำให้ Pink Panther กลายเป็นไอคอนตลกในยุค 70 ถึง 80 เลย แบบจับใจคนดูทั่วโลกแน่นอน ทุกวันนี้ Pink Panther ก็ยังโผล่มาในโฆษณาเกม และ rerun การ์ตูนอยู่ตลอด พิสูจน์ชัดๆเลยว่าไม่ต้องพูดเยอะก็กลายเป็นตำนานได้ ใครโตมากับ Pink Panther บ้างคอมเมนต์ไปใต้คลิปเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย